ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างศักดิ์ ชาแนล นะครับคลิปนี้นะครับช่างศักดิ์ก็จะพาเพื่อนๆนะครับทุกคนมาดูวิธีการ เปลี่ยนกระจกบังลมหน้านะครับของ Toyota พรีอูส นะครับก่อนอื่นก็จะต้องถอดแผงคอจิ้งหรีดแล้วก็ก้านปัดน้ำฝนออกนะครับช่างกระจกเขาก็จะทำการนะครับใช้เครื่องมือพิเศษนะครับตัวนี้ก็จะเป็นมีดตัดกระจกนะครับที่สามารถที่จะตัดขอบทางด้านนอกได้เลยนะครับพอดึงให้รอบเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็จะดันกระจกขึ้นนะครับอันนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับสำหรับเครื่องไม้เครื่องมือตัวนี้นะครับถ้าเป็น สมัยเมื่อก่อนนะครับตอนที่ช่างศักดิ์ฝึกงานอยู่ตอนที่หัดวางกระจกนะครับก็จะ ใช้เป็นลวดสลิงนะครับลวดสลิงนี้มาจากไหนครับช่างศักดิ์ลวดสลิงก็มาจากสายดึงฝากระโปรงนะครับถ้าเป็นช่างรุ่นก่อนๆจะรู้ดีเลยนะครับสำหรับงานถอดกระจกบังลมหน้านะครับเราก็จะเอาลวดนะครับที่อยู่กับสายดึงฝากระโปรงนะครับเอาออกมาสักประมาณ1ลวดสลิงเอาออกมาสัก1เส้นถึง2เส้นนะครับเสร็จแล้วก็ใช้ลวดเชื่อมนะครับลนไฟด้วยแก๊สแดงๆเสร็จแล้วก็จิ้มเข้าไปบริเวณ ด้านข้างของกระจกให้มันเป็นรูนะครับก็ถอดแมกกาไลท์ถอดอุปกรณ์อะไรต่างๆออกเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะร้อยด้วยสลิงนะครับที่เราเตรียมไว้ก็เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ดึงนะครับก็จะเป็นกุญแจนะครับแหวนข้างเบอร์10นะครับคนละ1ตัวนะครับก็จะดึงด้านในคนหนึ่งแล้วก็ด้านนอกคนหนึ่งก็จะดึงชักเขย่อกันนะครับมันก็จะใช้เวลานานหน่อยถ้าเป็นกาวที่ รถที่ยังไม่เคยเปลี่ยนกระจกเนี่ยกาวมันก็จะแข็งแต่ถ้าเป็น พวกกาวเส้นหรือกาวซิลิโคนกาวซิก้าที่เคยเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะดึงง่ายหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับหลังจากที่ช่างกระจกได้ทำการถอดกระจกบังลมหน้า Toyota พรีอูสนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเช็ดทำความสะอาดนะครับด้วยน้ำยานะครับพอเช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำยาเสร็จปุ๊บนะครับก็จะติดตั้งนะครับมือจับกระจกนะครับที่เป็นแบบดูดนะครับเมื่อก่อนยังไม่มีนะครับเพื่อนๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยวางกระจกเนี่ยยังต้องใช้มือยกมาไม่มีมือดูดแบบนี้นะครับเดี๋ยวนี้เครื่องไม้เครื่องมือก็ทันสมัยนะครับปืนยิงกาวนะครับก็จะเป็นแบบมอเตอร์ไฟฟ้าก็มีนะครับตัวนี้ก็คิ้วขอบกระจกของเขานะครับรุ่นนี้ Toyota พรีอูส ตัวนี้นะครับก็จะติดอยู่นะครับกับขอบวงกบเลยนะครับนี่เห็นไหมครับเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเป็นปืนยิงซิก้าที่แบบเป็นมอเตอร์นะครับมันก็จะเป็นสวิตช์ไฟฟ้าเนาะเราก็กดแล้วก็ดึงได้ สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับถ้าเป็นแบบมือกดนะมันก็จะถ้าใครมือนิ่งนะครับมันก็จะสวย แต่ถ้าให้ช่างศักดิ์ยิงเนี่ยมือมันสั่นนะครับเวลาเรายิงเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่อยๆนะครับมันก็จะไม่สวยแต่ ถ้าใช้ปืนตัวนี้เนี่ยสวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่ก็ยิงให้รอบเลยนะครับอีกคนนึงยิงอีกคนนึงก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยอ่ะเปลี่ยนมือกันหน่อยช่างนะครับเดี๋ยวมันจะไปไม่ถึงนะครับนี่รอยต่อสำคัญนะครับ รอยต่อนะครับบริเวณกาวซิก้านะครับ ถ้าเรามีการเปลี่ยนกาวหรือเปลี่ยนมือกันยิงนะครับ ก็ต้องให้มันเลยกันไปนิดนึงนะครับ ป้องกันไม่ให้นะครับน้ำมันรั่วซึมเข้าได้นะครับ ก็ยิงกันแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ก็ยิงให้รอบนะครับ พอยิงให้รอบเสร็จแล้วนะครับ ช่างอีกท่านหนึ่งเขาก็จะใช้ยางที่เขาดึงอยู่ในมือนะครับ มันก็จะเป็นยางรองกระจกนะครับ กันกระจกต่ำเกินไปสูงเกินไปนะครับ พอวางได้ที่เรียบร้อยก็จะยกกระจกเข้ามาวางทาบกับตัวรถ นี่วางทาบแบบนี้ เป็นอันว่าเสร็จพิธีเรียบร้อย เอ้ยยังนะครับ ช่างศักดิ์เขาบอกยังไม่เสร็จ พอวางเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะ เลื่อนหาตำแหน่งนะครับ ระหว่างช่องว่างกับคิ้วนะครับ ให้มัน เข้าที่นะครับ รีดนะครับ ใช้คัตเตอร์นะครับ กรีดแล้วก็รีดบริเวณคิ้วด้านบน ด้านบนที่เห็นเป็นเงาๆเป็นกระจกนะครับ โตโยต้าพรีอูสตัวนี้นะครับ มันก็จะมีหลังคาซันรูฟด้วย บางรุ่นก็ไม่มีหลังคาซันรูฟนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวท็อป หลังจากเช็คขอบกระจกเรียบร้อยนะครับ ก็จะติดด้วยเทปกาวเพื่อที่จะป้องกันกระจกเลื่อนไหลนะครับ ก็ทิ้งไว้สักประมาณ 1 วันนะครับ ถึงจะแกะออกได้ เสร็จแล้วก็จะติดตั้งแผงคอจิ้งหรีดใส่ก้านปัดน้ำฝนทุกอย่างที่รื้อออกให้เรียบ